เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะพัดลมที่บ้านเนี่ย เปิดแล้วทำไมลมมันเบาจัง ไม่เย็นเหมือนตอนซื้อมาใหม่ ๆ เลย วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลยนะ ที่จะมาช่วยชุบชีวิตพัดลมเก่าให้กลับมาแรงเหมือนใหม่ได้ง่าย ๆ เลยครับ ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอปัญหานี้แน่ๆครับ อยู่ดีๆ พัดลมคู่ใจที่ใช้มานานก็ลมไม่แรงซะงั้น หรือบางทีก็มีเสียงแปลกๆดังออกมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มซ่อมเริ่มเช็คตรงไหนดี นี่แหละครับ อาการที่เจอกันบ่อยๆ เลย อันดับแรกก็คือ หมุนช้าๆ เอื่อยๆ เหมือนไม่มีแรง สอง คือมีเสียงดังแกรกๆ น่ารำคาญ หรือที่หนักสุดเลยก็คือเงียบไปเลยครับ ไม่หมุนซะดื้อๆซึ่งอาการส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมาจากสาเหตุเดียวกันนี่แหละครับ และเคล็ดลับที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยไม่ได้มัวมั่วๆนะครับ มาจากช่างตัวจริงเสียงจริงเลย นั่นก็คือ ลุงวินัย ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มากประสบการณ์ ลุงวินัยเนี่ยซ่อมพัดลมมานับไม่ถ้วนแล้วครับ เจอปัญหามาทุกรูปแบบ รับรองว่าวิธีนี้เนี่ย work จริงแน่นอน เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่ขั้นตอนแรกสุด นั่นก็คือการถอดชิ้นส่วน ซึ่งบอกเลยว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นเหมือนด่านปราบเซียนเลยทำให้หลายคนถอดใจยอมแพ้มานักต่อนักแล้ว โอเคครับ นี่คือ ห้า step พื้นฐานเลยนะ ในการถอดชิ้นส่วนหลักๆ ออกมา อันดับแรกสุดเลยนะ ถอดปลั๊กก่อนเลยครับ เพื่อความปลอดภัย จากนั้นก็ค่อยๆ ปลดคลิปตะแกรงหน้าออก แล้วก็คลายเกลียวฝาครอบใบพัด ดึงใบพัดออก แล้วก็คลายเกลียวน็อตที่ยึดตะแกรงหลังไว้อีกทีหนึ่ง แต่ใน ห้า ขั้นตอนเมื่อกี้นี้รู้ไหมครับว่าส่วนไหนที่คนส่วนใหญ่ติดกันมากที่สุดคำตอบก็คือขั้นตอนที่ สาม ครับ ไอ้เจ้าฝาครอบพลาสติกเล็ก ๆ กลม ๆ ที่ล็อกใบพัดอยู่นี่แหละครับ ตัวดีเลย ความลับของมันอยู่ตรงนี้ครับ ฝาครอบตัวนี้เนี่ยเขาใช้สิ่งที่เรียกว่าเกลียวกลับด้าน เหตุผลก็ง่ายๆเลยนะ เพราะว่าเวลาพัดลมมันหมุนเนี่ยทิศทางการหมุนของมันจะช่วยขันเกลียวนี้ให้แน่นขึ้นไปอีก เป็นการป้องกันไม่ให้ฝาครอบมันคลายตัวหลุดออกมาเองเวลาที่เราใช้งานนั่นเองครับ ดังนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับกฎทองข้อเดียวเลย ในการคลายฝาครอบใบพัดตัวนี้ เราต้องหมุนไปทางขวา หรือหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเราโดยสิ้นเชิงเลย พอถอดชิ้นส่วนได้แล้วก็มาถึงขั้นตอนทำความสะอาดกันบ้าง และเคล็ดลับของลุงวินัยตรงนี้แหละครับ ที่อาจจะทำให้หลายคนแบบ เอ๊ะทำแบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ก่อนจะไปดูวิธีของลุงวินัยเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าทำไมวิธีที่คนส่วนใหญ่ชอบทำกัน ก็คือการเอาชิ้นส่วนทั้งหมดไปล้างน้ำเนี่ยถึงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ดูตารางนี้สิครับ เห็นภาพชัดๆเลย คือถ้าเราใช้น้ำเนี่ย ข้อเสียแรกเลยคือมันช้ามาก ต้องรอให้ชิ้นส่วนแห้งสนิทจริง ๆ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันเสี่ยงครับ น้ำอาจจะหยดเข้าไปในมอเตอร์ หรือแผงวงจรไฟฟ้าได้ ถ้าเกิดช็อตขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลยนะ เทียบกับวิธีของลุงวินัยสิ ทั้งเร็วทั้งปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยครับ และนี่ก็คืออาวุธลับของลุงวินัยครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แค่แปรงทาสีธรรมดาธรรมดาอันเดียวนี่แหละครับ ง่ายมากๆเลยครับสำหรับพัดลมในบ้านที่เจอแต่ฝุ่นแห้งๆเกาะอยู่นะ ก็แค่เอาแปรงแห้งๆนี่แหละครับ ค่อยๆ ปัดเลย ปัดฝุ่นออกจากตะแกรงหน้า ตะแกรงหลังแล้วก็ตัวใบพัด แค่นี้เองครับ สะอาดวิ้งโดยที่ไม่ต้องโดนน้ำแม้แต่หยดเดียว เอาละพอทุกชิ้นสะอาดเอี่ยมแล้ว ก็ได้เวลาประกอบร่างคืนครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ก็แค่ทำย้อนกลับขั้นตอนเดิม แต่มีจุดสำคัญจุดเดียวที่ต้องย้ำกันอีกที ค่อยๆทำตามลำดับนี้นะครับ เริ่มจากใส่ตะแกรงหลังเข้าไปก่อน ขันน็อตให้แน่น จากนั้นก็สวมใบพัด ตรงนี้สำคัญนะ ดูให้ดีว่าร่องที่ใบพัดมันลงล็อกกับสลักเล็ก ๆ บนแกนมอเตอร์พอดีเป๊ะนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวใบพัดมันจะแกว่งได้ และก็มาถึงไฮไลท์ของเราอีกครั้ง ไอ้เจ้าฝาครอบใบพัดนี่แหละ ตอนจะขันให้แน่นจำได้ไหมครับว่าต้องหมุนไปทางไหน ใช่แล้วครับ ต้องหมุนไปทางซ้าย หรือว่าทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง เพื่อล็อกให้แน่นปึ๊ก แล้วพอทำทั้งหมดนี้เสร็จ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงน่ะเหรอครับ โอ้โห บอกเลยว่าเห็นผลทันทีครับ อย่างแรกเลยคือพัดลมจะเงียบลงมาก สอง คือลมกลับมาแรงเหมือนได้พัดลมใหม่เลย และที่สำคัญที่สุด การดูแลแบบนี้เนี่ยมันช่วยยืดอายุการใช้งานพัดลมตัวเก่งของเราไปได้อีกนานเลยนะครับ เห็นไหมครับ แค่เคล็ดลับง่ายๆ ไม่กี่อย่าง ก็ช่วยให้เราดูแลรักษาของใช้ในบ้านได้ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่บ่อยๆ ด้วย ทีนี้ก็พร้อมที่จะเอาความรู้นี้ไปจัดการกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นอื่นๆ ในบ้านแล้วหรือยังครับ